สวัสดีค่ะ ฝ่ายตารางสอนตารางสอบ เป็นหน่วยงานหนึ่งในศูนย์บริการการศึกษาที่ให้การสนับสนุนการบริการการเรียนการสอน เพราะฉะนั้น การจัดการความรู้เรื่องแรกที่ฝ่ายตารางสอนตารางสอบนำมาฝากก็คือการให้บริการห้องเรียน เพราะเป็นบริการที่ให้บริการทั้งคณาจารย์นักศึกษา บุคลากร ทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก ซึ่งเราหวังว่าทุกคนในฝ่ายสามารถที่จะให้บริการได้เหมือนเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการบริการห้องเรียนมีอะไรบ้าง เชิญชมได้แล้วค่ะ
สิ่งที่เกี่ยวกับการให้บริการห้องเรียนได้แก่ การจองห้อง การเบิกปากกาไวท์บอร์ด การเสริมเก้าอี้ห้องเรียน และการตั้งนาฬิกาห้องเรียนค่ะค่ะ มาดูบริการแรกเราก่อนนะคะ นั่นคือการจองห้อง ก่อนอื่นขอแบ่งประเภทการจองห้องออกเป็นสองประเภทคือ ห้องเรียนทั่วไปกับห้องวิทยาพัฒน์ หรือห้อง หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง ในการจองนั้นแยกวัตถุประสงค์การจองออกเป็นสองหมวด ได้แก่ เพื่อการเรียนการสอนหรือการสอบ และเพื่อกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งมีแนวปฏิบัติดังนี้ค่ะถ้าจองห้องเพื่อการเรียนการสอนในเวลาทำการ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สามารถโทรศัพท์มาขอได้ที่ฝ่ายตารางสอนตารางสอบ ซึ่งต่อไปเราจะจองห้องผ่านเว็บโดยไม่ต้องยื่นบันทึกการขอใช้ห้องเรียน แต่ถ้าเลยเวลาทำการคือวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าห้องปกติต้องได้รับความเห็นชอบการใช้งานจากหัวหน้าสาขาวิชา ส่วนห้องวิทยาพัฒน์นั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากหัวหน้าสาขาวิชาและคณบดีก่อนค่ะสำหรับกรณีที่จะจองห้องเพื่อใช้ในกิจกรรมอื่นๆ เช่นกิจกรรมของชมรมนักศึกษา ห้องปกติต้องให้หัวหน้างานกิจกรรมและหัวหน้าส่วนกิจการนักศึกษาให้ความเห็นชอบการขอใช้ห้องก่อน ส่วนห้องวิทยาพัฒน์นอกจากต้องได้รับความเห็นชอบจากสองท่านที่กล่าวมาแล้ว ต้องได้รับอนุมัติจากรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและท่านอธิการบดีด้วยค่ะส่วนกิจกรรมอื่นๆ เช่นกิจกรรมของหน่วยงาน กิจกรรมประชุมสาขาวิชานั้น ต้องได้รับความเห็นชอบจากหัวหน้าสาขาวิชาหรือหัวหน้าหน่วยงานก่อนสำหรับห้องปกติ แต่ห้องวิทยาพัฒน์ต้องผ่านคณบดีและให้ท่านอธิการบดีอนุมัติการใช้ด้วย ซึ่งหากมีกรณียกเว้นค่าใช้จ่าย ท่านอธิการบดีจะเป็นผู้พิจารณาค่ะ ปัญหาที่พบในการให้บริการจองห้องเรียนและการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ปัญหาห้องเรียนซ้ำซ้อน ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากมีผู้ไปใช้โดยไม่ได้จอง แนวทางแก้ไขคือ
忍者服部参上、ただいま参上。ずんぐりまなこにへの字口、くるくるほっぺに覆面姿、目にも止まらぬ早技で投げる手裏剣ストライク。ざるござるよ服部君は愉快な味方、忍者でござる、忍者でござる。
โทษนะคะอาจารย์ได้จองห้องไว้ก่อนไหมคะ
ไม่ได้จองไว้อะค่ะ บังเอิญเห็นหน้าห้องมันว่างก็เลยเข้ามาใช้เลยอะค่ะ
อ๋อค่ะรบกวนคราวหน้าอาจารย์โทรเช็คที่ฝ่ายตารางสอนก่อนนะคะพอดีว่ามีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเขาจองห้องนอกตารางไว้
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์ใช้ห้องข้างๆก่อนนะคะ
ค่ะได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กรณีรายวิชาที่ไม่ได้จองมีการใช้สอบ หากย้ายนักศึกษาระหว่างการสอบอาจไม่เหมาะสม จึงหาห้องใหม่ให้วิชาที่มีการจองถูกต้องแทนค่ะ กรณีไม่มีห้องเรียน ให้เดินสำรวจห้องตามตาราง เพราะอาจมีบางวิชาที่งดสอนค่ะ สอง ปัญหาสื่อโสตทัศนูปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์สื่อโสตทัศนูปกรณ์ได้แก่ โปรเจคเตอร์ เครื่องฉายแผ่นทึบ ไมโครโฟน และอุปกรณ์เครื่องเสียง จะอยู่ในความดูแลของห้องบริการโสตทัศนูปกรณ์ ส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จะอยู่ในความดูแลของห้องปฏิบัติการแล็บคอมพิวเตอร์ค่ะ เมื่อได้รับแจ้ง สอบถามรายละเอียดจากปัญหาที่พบ โอนสายให้เจ้าหน้าที่สื่อโสตหรือเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ โดยแจ้งผู้ใช้บริการให้ถือสายรอเพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรง เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด กรณีไม่มีผู้รับสาย แจ้งผู้ใช้บริการว่าเจ้าหน้าที่สื่อโสตหรือเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ไม่อยู่ที่ห้อง และกำลังพยายามติดต่อทางโทรศัพท์มือถือ ผู้ใช้บริการจะสะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์มือถือได้หรือไม่ หากสะดวกขอเบอร์มือถือผู้ใช้บริการไว้ เมื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ แจ้งปัญหาที่พบให้เจ้าหน้าที่สื่อโสตหรือเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ทราบ ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่ไกลหรือไม่สะดวกที่จะไปให้บริการในทันที ให้ติดต่อผู้ใช้บริการทางโทรศัพท์มือถือที่ให้ไว้ค่ะ สาม ปัญหาด้านไฟฟ้าจะเป็นปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดในการให้บริการห้องเรียน ถ้าเป็นเรื่องหลอดไฟกระพริบ ให้สอบถามอย่างละเอียด เช่นกระพริบที่แถวไหน กี่หลอด อนุญาตเข้าซ่อมได้เลยหรือไม่ ถ้าเป็นเรื่องไฟดับ ดับทั้งห้องหรือบางส่วนอย่างไร หรือกรณีแอร์เสีย เมื่อทราบปัญหาแล้ว โทรแจ้งงานไฟฟ้าที่เบอร์ ห้าสองศูนย์ศูนย์ call center พร้อมแจ้งรายละเอียดเบื้องต้น ติดตามผลจากช่างไฟฟ้าว่าเกิดปัญหาอะไร จะใช้เวลาซ่อมนานหรือไม่ ถ้ายังแก้ไขไม่เสร็จณเวลานั้น ให้ดำเนินการย้ายห้องเรียน แจ้ง เอ็ม ไอ เอส เพื่อใช้เบิกอุปกรณ์การซ่อม และเพื่อเป็นใบงานการปฏิบัติงานของช่าง และต้องติดตามผลการดำเนินงานด้วยค่ะ
ทำไมห้องมันร้อนจังเลย แอร์มันเป็นอะไรเนี่ย ต้องโทรไปที่ฝ่ายตารางสอนซะ
สวัสดีค่ะฝ่ายตารางสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรมาจากห้อง ห้าสองศูนย์หนึ่ง นะคะ แอร์ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ไม่เย็นเลยค่ะ รบกวนส่งคนขึ้นมาดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ทราบว่าอาจารย์เปิดกี่นาทีแล้วคะ
อ๋อ เปิดได้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วอะค่ะ
รบกวนอาจารย์ตรวจสอบสวิตช์ด้านหลังว่าอยู่ที่สวิตช์ on ทั้งสองจุดหรือเปล่าคะ
อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูให้ ถ้ายังไงรบกวนอ่าให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาดูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋ออันนี้ก็ on แล้ว อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ on โอเค เรียบร้อย อืม เย็นแล้ว นักศึกษาเย็นไหมคะ เย็นค่ะ โอเคงั้นเราเรียนต่อเลยเนาะ
กรณีห้องขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งขึ้นไปถ้าเพิ่งเปิด ให้แจ้งผู้ใช้บริการให้รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หากยังไม่เย็นรบกวนโทรแจ้งอีกครั้ง ถ้าได้รับแจ้งอีกครั้ง ให้ทำตามขั้นตอนการแก้ไขเหมือนปัญหาด้านไฟฟ้าหรือแอร์เสียค่ะ
สำหรับการบริการนะคะ ฝ่ายตารางสอนบางทีก็เป็นทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการเสียเอง ซึ่งเราก็จะเจอผู้ให้บริการและผู้รับบริการหลายประเภทนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเทคนิคที่ใช้ได้ผลมาแล้วในการประสานงานสำหรับเรื่องการประสานช่างไฟช่างแอร์นะคะ คุณสุภาวดีมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเชิญค่ะ
ค่ะเราก็จะมีเทคนิคการประสานงานของช่างไฟกับช่างแอร์มาฝากนะคะขั้นแรกเราโทรประสานงานเขาเราต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวานการขอใช้บริการเขาขั้นที่สองเราต้องพูดให้ตรงประเด็นว่าลักษณะการเสียของแอร์ของไฟอยู่ตรงไหนอาการเป็นแบบไหนเพื่อที่ให้ช่างเนี่ยมาแก้ได้ตรงจุดหลังจากเขาดำเนินการเสร็จแล้วเราก็ควรจะขอบคุณเขาเท่านี้เราก็จะได้การบริการที่ดีจากช่างแอร์และช่างไฟค่ะ
แล้วก็ถ้ากรณีที่เราเจอผู้ใช้บริการที่อารมณ์ร้อนไม่ฟังเหตุผลหงุดหงิดขี้โมโหอะไรอย่างนี้นะคะ คุณปรมาพรก็มีเทคนิค ง่ายๆมานำเสนอค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องตั้งสติก่อนนะคะ ไม่ว่าผู้ใช้บริการจะมาในรูปแบบอารมณ์แบบไหน ก็คือเราต้องคิดอยู่เสมอว่างานบริการเป็นงานของเรานะคะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือต้องรับฟังปัญหา คือตั้งใจฟังว่า ปัญหาที่เขาแจ้งมานั้นน่ะมันคืออะไร และถ้าในกรณีที่ศูนย์บริการไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ก็เรียนผู้ใช้บริการไปว่าจะขอปรึกษาปัญหานี้กับผู้บริหารเป็นลำดับต่อไปนะคะ หรือถ้าในกรณีที่เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่น เราก็จะแจ้งให้หน่วยงานอื่นทราบเป็นลำดับต่อไปค่ะ เพื่อจะแก้ปัญหานั้นๆค่ะ
สำหรับบริการเรื่องที่สองของฝ่ายตารางสอนคือการเบิกปากกาไว้บอร์ด มีหลักการในการให้บริการดังนี้ค่ะ ผู้สอนนำมาจากสำนักวิชา กรณีลืมหรือหมึกหมด ในห้องเรียนมีปากกาสำรองห้องละสองด้าม ปากกาประจำห้องจะระบุไว้ว่า ปากกาไว้บอร์ดใช้สำหรับสำรองไว้ประจำห้องเท่านั้น กรุณาอย่านำออกจากห้อง ซึ่งมีแนวปฏิบัติดังนี้ค่ะ กรณีที่ผู้รับบริการปากกาหมึกหมด สามารถนำแท่งเดิมมาเบิกใหม่ได้ที่ฝ่ายตารางสอน พร้อมลงบันทึกการเบิก ทุกบ่ายวันศุกร์ ให้แม่บ้านที่รับผิดชอบห้องเรียนแต่ละโซนมาเบิกปากกา โดยนำซากที่หมดมาด้วย และนำไปวางในเช้าวันจันทร์ พร้อมลงบันทึกการเบิก ปัญหาที่เคยพบในการให้บริการปากกาไว้บอร์ดและการแก้ไขปัญหา ผู้ใช้หยิบปากกาสำรองออกจากห้อง ทำให้ผู้สอนที่ใช้ห้องต่อไม่มีปากกาใช้กรณีหมึกหมดหรือลืม วิธีแก้ไขปัญหาคือ หากพบระหว่างหยิบให้เรียนผู้ใช้บริการว่า
อาจารย์ลืมปากกาติดมือมาหรือเป ล่าคะ ไปค่ะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
ป้าเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
หากพบภายหลัง กรณีมีเรียนขณะนั้น ให้แม่บ้านนำปากกาจากห้องติดกันที่ไม่มีการสอนมาใช้ก่อน และให้แม่บ้านมาเบิกกลับไปใส่ที่ห้องนั้นแทน กรณีที่ไม่มีเรียน ให้แม่บ้านมาเบิกก่อนบ่ายวันศุกร์ได้ โดยแจ้งว่าปากกาในห้องหายค่ะ สำหรับบริการเรื่องที่สามคือการเสริมเก้าอี้ในห้องเรียน มีหลักการในการเสริมเก้าอี้ดังนี้ค่ะ ห้องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง เสริมเก้าอี้พลาสติกขาวได้ สองร้อย ตัว ห้องขนาด หกร้อย ที่นั่ง เสริมเก้าอี้เลคเชอร์เคลื่อนที่ได้ หนึ่งร้อย ตัว ซึ่งจะนำมาจากห้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง ห้องขนาด สามร้อย ที่นั่ง เสริมเก้าอี้ได้ ยี่สิบ ตัว ห้องขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง เสริมเก้าอี้ได้ ยี่สิบ ตัว และห้องขนาด เก้าสิบ ที่นั่ง เสริมเก้าอี้ได้ สิบ ตัวค่ะ ทีนี้ถ้าจะเสริมเก้าอี้ จะต้องตรวจสอบจำนวนผู้ลงทะเบียนเทียบกับจำนวนที่นั่งในห้องเรียนก่อน ถ้าจำนวนรับเกินจำนวนที่นั่ง ให้ย้ายวิชานั้นไปห้องที่มีขนาดเหมาะสม หากไม่มีห้องแล้วก็ให้จัดเก้าอี้เสริมค่ะ สำหรับบริการเรื่องที่สี่คือการตั้งนาฬิกาในห้องเรียน ซึ่งต้องตั้งเวลานาฬิกาในห้องเรียนให้มีเวลาตรงกันทุกเรือน โดยฝ่ายตารางสอนจะมีนาฬิกามาตรฐานที่เทียบเวลาทุกวันประจำที่ห้องฝ่ายตารางสอนตารางสอบ ทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสให้ตัวแทนแม่บ้านที่ได้รับมอบหมายมารับนาฬิกาที่ตั้งเวลาแล้วที่ฝ่ายตารางสอน ไปให้แม่บ้านแต่ละโซนตั้งเวลาในห้องที่รับผิดชอบ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายตารางสอนสุ่มตรวจสอบความเที่ยงตรงของเวลาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับนาฬิกาแต่ละเรือนนั้นจะเปลี่ยนถ่านอัลคาไลน์หกเดือนต่อครั้งค่ะ